มาทุกคนตอนนี้เราได้ดาบแล้วนะฮะ ตอนนี้ คืออันนี้ไม่ใช่หมดนะเนี่ย อันนี้ไม่ใช่หมดเนอะ เพราะว่าหมดเนี่ยมันจะหนึ่งจุดเก้านะฮะอันนี้ สองอันนี้สองจุดห้านะ สองจุดห้าถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นหมดจริงทุกคนทุกคนต้องสังเกตที่ ไอที่ตัวในห้องนะ แต่มันเปลี่ยนมันไม่ได้เปลี่ยนไปอะไรนะ คือปกติ นี่ดาบแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดาบแท้ล้านเปอร์เซ็นต์ ดาบแท้ล้านเปอร์เซ็นต์ เรามาทำให้ดูเลยนะว่าใครทำว่าจะทำยังไงนะ เราเราจะได้ให้แก๊สหมดก่อนนะ ฮัชิว นี่นะผมใช้อุปกรณ์ไม่ได้นะแปลว่า คือตอนนั้นก็คือแบบ เนี่ยมันต้องขึ้นว่าทีดีนะเนี่ย เนี่ยมันขึ้นว่าทีดีนะเห็นป่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มานะทุกคน ตอนตอนผมหานี่มันก็ไม่ไม่โผล่มานะตอนผมไม่หานี่คือแม่งไม่โผล่หรอก ผมว่าก็ดีนะ อืมเพราะฉะนั้นอย่าไปหาตามคลิปโอเค อย่าไปหาทางคลิป เอาให้ได้ก่อนแล้วค่อยหาในคลิปโอเค โอเค อ่าเกมสำหรับคลิปนี้โอเค ปกติ คือมันเป็นปกติแล้วไง มาตอนนี้เราก็จะสลิง คือตอนนี้ผมอยากให้แก้สลิงอะ หลายคนอาจอยากรู้เพราะทำไม มันยังเป็นสลิงดาบมันยังเป็นอุปกรณ์ของดาบอยู่นะมันยังมันยังเป็นอุปกรณ์ของดาบแม้กระทั่งเราใช้ปืนนั่นแหละ ทุกคนยัง คนยังเห็นเลยว่าเป็นคือปืน ลูกปืน เห็นปืนใช่ไหม เห็นปืนใช่ไหม เออ ความจริงเราไม่ต้องยิงคอก็ได้นะทุกคนมันยิงแค่ คอก็ได้แล้วนะมันไม่ต้องยิง หลายคอ ไปไม่ต้องหา อยากไอ้วอยนะมัน ไอ้คนที่เจอในถ้ำวิปริตเนี่ย ท่านแต๋วแตกคือมันมีท่าที่แต๋วแตกมากเนี่ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ก็จะสู้ยากหน่อยนะถ้าเป็นปืนอ่ะ หาสู้ยากนิดนึง เพราะคุณเคยสนับสนุนในพวกมึงใช้ปืน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเลยนะครับบ๊ายบาย